นี่เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ มีทั้งดอกเล็กๆ นี่ นี่ ดอกนี้ก็ ดอกนี้ ตัวลิ้นหมาแทะ นี่ค่ะ นี่ วางไว้ตรงนี้ก่อน เมื่อกี้มองเห็น อ้าว นี่ แต่ขานิ่มแล้ว ส่วนนี้เนี่ย มันใช่เห็ดไข่มุกที่น้องๆทางยุโรปเขาพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ไหนไปดูตรงนี้สิ เห็ดอะไร โอ้ยสวยจัง เห็ดผึ้งหวานแต่นิ่มแล้ว อันนี้ดอกนี้ อันนี้เห็ดผึ้งขาว นี่ ดอกนี้ โอ้ นี่ เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ ตรงไหนอีก โอ้ดอกนี้แก่แล้ว นี่ค่ะ ดอกเบ้อเลย เนี่ยทางกวางเดินนะเนี่ยค่ะ ปีไหนถ้าเห็ดออกมาเยอะ ยุงจะเยอะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกเนี่ย Ghost Flower หรือดอกไม้ผี หรือ Indian Pipe เนี่ยค่ะ จะเยอะด้วย นี่อร่อยนะ เหมือนดอกกระเจียวเลยเวลาเอาไปลวก ตรงไหนอีกเมื่อกี้ มองเห็นอยู่เลย นี่ไง มีขี้กวางด้วย เอาดอกนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมดอกยังแข็งอยู่ นี่ อุ้ย กิ่งไม้ โอ้หลายดอกแล้วอุ้ย หลายดอกเลยอะหลายดอกเลย อุ้ย ดูนั่น โหกิ่งไม้ โห ตรงนี้ ดอกนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่ อยู่ตรงนี้ เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะโอ้สวยไหมฮะ นี่ค่ะ อุ้ย ไส้เดือนขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ เห็นไส้เดือนแล้วตกใจกลัวทุกครั้งเลย อันนี้นิ่มแล้วค่ะ เห็นตัวลิ้นหมาก็กลัวโหสงสารจังเลย น้องน้องเหนื่อยเหรอลูกเหรอ ขาสวย แกงใส่ตะไคร้ผักกระแยง อร่อย โอ้โห โอ้โห หลายดอกเลยอะ หลายดอกเลย โอ้ย วางไว้ตรงนี้ก่อน ที่วางไว้นั่นคือ <laughs> วางไว้ถ่ายรูปค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกสวยมาก นู่นน่ะ สวย โอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ดอกนี้นิ่ม นั่น สวยจัง สวยมากเลยค่ะ ฮะ โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สวย นี่ นี่ค่ะ ไหนอยู่ข้างตอไม้นี่มีไหม มีแต่ว่า นั่น ขายังแข็งอยู่ มีอีกไหมเอ่ย โอ้ มีค่ะ แต่เป็นเห็ดผึ้งขาว อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ต้มข่าอร่อย โอ้ย เห็ดไม่ใช่น้ำหมาก มิลกี้แคป เห็ดน้ำนม โอ้ย พูดผิด เก็บให้ดูแต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดผึ้งค่ะ แต่ไม่เอาไปเพราะว่า ยาง คือ โอ้ย เป่า เป่า เป่าอันนั้น เป่ายุง โห โอ้โห ดอกนี้ ดูดอกนี้นิ่มแล้วค่ะ ถ้าหากเดินลงไปข้างล่างนั่นน่ะ เมื่อปีก่อน เจอเห็ด black trumpet น่ะ เห็ดแตรดำ เยอะมากมากเยอะ เยอะจนงงว่า เอ๊ะ นี่ใช่เห็ด black trumpet หรือเปล่าค่ะ เพราะมันเยอะเยอะ แล้วก็ใช่จริงๆ อันนี้เป็นเห็ดน้ำนมนะคะ นี่ กรีดตรงนี้แล้วน้ำนมก็จะออกมานะ เห็นไหม น้ำนมนะคะ น้ำนมออกมาแล้ว เป็นขาวๆ โอ้ยยุงกัดหลัง กัดกลางหลังเลย เชื่อสิเดินไปอีกก็ต้องเจอเห็ด อยากเจออีก ไม่อยากจะตัดต่อคลิป อุ้ยนี่ไง เนี่ยค่ะ แต่อะไรเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอะไรก็ไม่รู้ สนุกสนุก เดินหาเห็ดเนี่ย เนี่ยเห็ดผึ้งหวานเนี่ยค่ะ จะมีกลิ่นหอม หอมหอม มันแปลกค่ะ เป็นเห็ดที่เวลาเดินผ่านเนี่ยจะได้กลิ่นหอมเลย ให้มองหาจะเป็นเห็ดผึ้งหวานเนี่ยค่ะ ยิ่งบางดอกเนี่ยขายาวเป็นคืบ แล้วดอกยังกะจานรองถ้วยกาแฟ พูดถ้วยกาแฟมาแล้ว อยากกินโอเลี้ยง หิวน้ำมากเลยค่ะ อ้าว วกมาที่เดิม อ้าว ที่เดิมอีกแล้ว <laughs> ที่เก็บเห็ดอันนี้เอาไว้ตรงเนี้ย ไหนลองเดินต่อไปตรงนี้แป๊บนึง ไม่อยากตัดต่อคลิปค่ะ ปล่อยให้ยาวไปเลย อันนี้ล่ะ อันเนี้ย อู้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน โอ้โห ขายาว โอ้โห ขายาว อันนั้นก็เป็นเห็ดน้ำหมาก เห็ดกอ นี่ก็เห็ดผึ้ง ต้องวางแล้วค่ะ โอ้ ดอก ดูดอกเนี่ย อันนี้เห็ดผึ้งหวานเหมือนกันค่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่ดอกเล็ก นู่นอีกสองดอกนะคะ นั่นน่ะ อุ้ย น้องอยู่ไหน น้อง น้อง เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหยี่ยวค่ะ น้อง อุ้ยไปไหนเนี่ย โอ้ยยังไม่พาดูดอกนี้ อ๋อ อยู่ตรงนั้นมองไม่เห็นนะคะ เหยี่ยว อ๋อ นี่ดูแล้วโถ เพราะว่าเหยี่ยวค่ะ มีคนเขาเตือนเขาบอกว่าถ้าหมาตัวเล็กๆเหยี่ยวสามารถที่จะโฉบ ไปได้ นี่ อุ้ยสวยจัง โอ้ นู่นน่ะแต่ขานิ่มหน่อยค่ะดอกยังแข็ง วางไว้ตรงนี้น้องมาใกล้ๆลูกเดี๋ยวเหยี่ยวโฉบ เดี๋ยวเหยี่ยวโฉบหนูไปนะ โอ้ย <laughs> สวยจังเลย โอ้โหดอกนั้นยิ่งสวยใหญ่เลย นี่นะคะอยู่ข้างก้อนหินน่ะ โอ้ย ถึงได้บอกว่าปีนี้เห็ดผึ้งออกมาเยอะเพราะว่าฝนดี นี่เห็ดหูหนูหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะนั่นน่ะดำๆ อุ้ยดอกเนี้ย นี่น่ะ โอ้ขานิ่มแล้ว โธ่ทำไมขานิ่มแล้ว ขานิ่มดอก อุ้ยขาน่วมเลยค่ะ <laughs> สวยแต่ขานิ่มแล้ว ต้องเห็นอีกต้องเจออีกเชื่อสิ ยังไง อันนี้ไม่สวยแล้วนี่ล่ะ ขานิ่มแล้วค่ะ เหมือนปีนั้นเลยปีก่อนนู้นค่ะเดินไปไหนมีแต่เห็ด เห็ดเยอะมากค่ะปีนั้นน่ะ อุ้ยนี่ดอกนี้ อ๋อ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยจังเลยอ่ะ นั่นน่ะ สามน้อง อย่าเก็บเขาเลยนะคะ สงสาร เขาอยู่ด้วยกัน ให้เขาอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ โอ้ สวยจังเลย นี่ยังแข็งอยู่ มองอีก เลยเป็นคลิปยาวเลยนะคะ มันสนุกมากเลย แต่ถุงหิ้วนี่สิมันหนักถ้าถุงหิ้วไม่หนักค่ะ จะได้เห็ดผึ้งหวานไปต้มกินกับน้ำจิ้มเยอะเลยแต่นี่ ถุงหิ้วหนักมากค่ะ เพราะว่า หนักที่เห็ดหลินจือไงคะอันนี้ก็เห็ดผึ้งแต่ดอกนิ่มแล้ว หลินจือตั้ง10 กว่าดอก แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูแชนทาเลนเห็ดมันปูเหลืองตรงนั้น จากนั้นก็จะไปเดินดูเห็ดอีก มันจะมีเห็ดผึ้งหวานค่ะ เยอะมากค่ะ ตรงนี้เยอะ ข้างบนก็ต้องเยอะ อันนี้ เชื่อสิเห็ดน้ำนม นั่นเห็นไหม จริงๆด้วยค่ะ โอ้เสียดาย ไม่ได้เก็บเลย มันอร่อยมากๆค่ะ ไม่ได้เก็บเลย อยากจะเอาไป นั่นเห็นไหมคะ นี่น้ำนม นี่ น้ำนมขาวเลยนะ อร่อย ใส่ในต้มข่าไก่ค่ะ อร่อยมากเลย ตรงนั้นก็เป็นเห็ดนะ ตรงไหนล่ะ เนี่ยค่ะ ลงไปข้างล่างนั้นก็ต้อง คือเดินไปค่ะ มันจะเจอเห็ดเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เจอเต็มไปหมด ปีแรกที่มาเก็บเห็ดนะ นึกว่าเข้ามาในป่าเห็ดจะเป็นติดกันเป็นแพเลย เพราะว่าไม่เคยเก็บนะคะ ที่ไหนได้มันต้องเดินหา อันนี้เสื่อมสภาพแล้ว ที่ไหนได้ต้องเดินหาถึงจะเจอเห็ด ก็ยังชั่วหน่อยตรงนี้มันโปร่ง ยุงน้อย จะเจออีกไหม ส่วนดอกนี้ดูซิว่าแก่หรือยัง เป็นเห็ดผึ้งขาวค่ะ นุ่มแล้ว สุข สนุกจังเลย มาแล้วเจอเห็ดเนี่ยค่ะ สนุก ไม่โมโห อันนั้นเป็นเห็ดที่บอกว่าเหมือนเห็ดไข่มุกจังเลย เสียดายโทรศัพท์ที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ หน่วยความจำยังเต็มอยู่ บางตาแล้วตรงนี้ เดินไกลแล้ว ไม่เจออีกเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอจบคลิปนี้ตรงนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ขอบคุณมากๆ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ